ค่ะ เรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ก็คือฟังก์ชันเกี่ยวกับเวลานะคะ สำหรับเตา ซี วี สองแปดสอง เนี่ย เรามีฟังก์ชันเวลาอยู่ถึง สาม อย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือการตั้งเวลาสำหรับการใช้งานเตานะคะ เอ่อ เริ่มต้นเลยก็คือคุณต้องเลือกหัวเตาก่อนนะคะ แล้วก็มากดฟังก์ชันเวลาซึ่งจะเป็นรูปเหมือนนาฬิกาทางด้านนี้นะคะ พอคุณกดแล้วก็หมุน knob นี้ค่ะ ถ้าคุณหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ เวลาจะขึ้นจาก หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วก็ถ้าหมุนทวนเข็มเวลาจะขึ้นจาก เก้าสิบเก้า นาทีนะคะ แล้วก็ที่หัวเตาที่คุณตั้งเวลาก็จะมีสัญลักษณ์รูปนาฬิกาเกิดขึ้นที่หัวเตานั้นนะคะ สำหรับหัวเตานี้เราตั้งเวลาไว้ หนึ่ง นาที เพราะฉะนั้นเมื่อครบ หนึ่ง นาที หัวเตานี้ก็จะปิดอัตโนมัตินะคะ เมื่อครบ หนึ่ง นาที ซึ่ง การตั้ง คุณสามารถตั้งแต่ละหัวเตาในเวลาที่ต่างกันได้ อย่างเช่นถ้าดิฉันตั้งหัวเตาที่สอง หัวเตานี้นะคะ เปิดเหมือนกันเลย นะคะ แล้วก็ มากดนาฬิกานะคะ แต่ว่าหัวนี้ดิฉันตั้ง แปดสิบ กว่านาทีเลยนะคะ ขอวางภาชนะลงไปนิดหนึ่งเพื่อให้เครื่อง เอ่อทำงาน คุณจะเห็นว่าทั้งสองหัวเตาเนี่ยมีสัญลักษณ์รูปนาฬิกาเกิดขึ้นทั้งคู่นะคะ แต่นาฬิกาที่โชว์อยู่ที่หน้าจอตอนนี้คือของหัวเตาที่มีไฟสีส้มนะคะ ตอนนี้ อ่าหัวเตาแรกที่เราตั้งหนึ่งนาทีปิดแล้วนะคะ เพราะว่าครบหนึ่งนาทีแล้ว ก็จะมีสัญญาณเสียงแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าคุณจะปิดเสียงก็กดที่สัญลักษณ์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะปิดเสียงไป ตอนนี้สัญลักษณ์ก็จะโชว์อยู่ที่หัวเตาที่สอง ซึ่งเราตั้งไว้ถึง แปดสิบหก นาที ในระหว่างการใช้งานเนี่ย คุณอยากจะปรับเปลี่ยนเวลาที่คุณตั้งก็ได้นะคะ อย่างเช่น ตอนนี้ตั้ง แปดสิบหก นาที แต่ดิฉันอยากจะลดเหลือนาทีเดียว ก็กดที่หัวเตาอีกทีนึงนะคะ ให้สัญลักษณ์ไฟสีส้มที่รับคำสั่งขึ้นมาซะก่อน แล้วก็ไปกดที่นาฬิกา แล้วก็หมุน ให้เหลือหนึ่งนาทีที่เราต้องการนะคะ นะคะ เราอยากเปลี่ยนตอนไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเรา เอ่อ โทษค่ะ เราหมุนเหลือหนึ่งนาทีละ นะคะ อีกห้าวิเขาก็จะรับคำสั่งเข้าไป แล้วก็จะเริ่มค่อยๆนับถอยหลังไปนะคะ เมื่อครบเวลาหนึ่งนาทีเตาก็จะมีเสียงเตือนให้ทราบเหมือนเมื่อสักครู่นี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ จะหยุดการใช้งานหัวเตานั้นเองเลยนะคะ โดยด้วยคำสั่งนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเมื่อครบหนึ่งนาทีแล้ว เตาตัดการทำงาน อย่างเช่นที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะคะเริ่มนับถอยหลังเมื่อครบสามสิบวิแล้วค่ะ นะคะ เตาหยุดการทำงานแล้วนะคะนั้นถ้าเรากดอีกทีหนึ่งที่หัวเตาก็จะปิดเสียงไป นะคะ เอ่อตอนนี้ที่คุณเห็นที่หน้าจอนะคะเอ่อที่หัวเตาที่เราเปิดไว้ตอนแรกเนี่ยค่ะมีสัญลักษณ์ถึงแม้เราจะปิดเตาแล้วเนี่ยก็มีสัญลักษณ์เกิดขึ้นบน สัญลักษณ์ของหัวเตาเป็นตัว H นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าผิวหน้าเตาบริเวณนั้นเนี่ย ยังร้อนอยู่นะคะซึ่งการแสดงผลอาจจะขึ้นเป็น H ตัวใหญ่หรือ H ตัวเล็กก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ เกิดขึ้นบนกระจก ว่ามากหรือน้อยนะคะถ้าเป็นอุณหภูมิไม่มากเท่าไหร่ก็จะขึ้น H ตัวเล็กแล้วก็ถ้าเป็นอุณหภูมิร้อนมากก็จะขึ้น H ตัวใหญ่ค่ะ ค่ะสำสำหรับสัญลักษณ์เกี่ยวกับเวลาอันที่สองนะคะก็คือสัญลักษณ์รูปนาฬิกาทรายนะคะแบบนี้ นะคะตัวสัญลักษณ์นี้เนี่ยเอ่อเป็นการตั้งเวลาแบบเดียวกัน กับที่เราตั้งทางด้านนู้นนะคะแต่ว่า หมุนตามเข็มก็จะ ขึ้นจากหนึ่งนาทีแล้วก็หมุนทวนเข็มก็ขึ้นจากเก้าสิบเก้านาทีแบบเดียวกันแต่ที่ต่างกันก็คือสัญลักษณ์นี้เนี่ยคุณจะใช้หัวเตาหรือไม่ใช้ก็ตามก็ใช้งานได้นะคะแล้วก็ เอ่อเมื่อครบเวลาจะมีเสียงเตือนแต่เตาจะไม่หยุดทำงานนะคะเป็นแค่นาฬิกาเตือนเฉยๆซึ่งคุณก็สามารถตั้งได้ถึงเก้าสิบเก้านาทีเพราะนั้นบางทีที่คุณทำอาหารและคุณอาจจะต้องเตือนเพื่อจะมาเติมเครื่องปรุงอะไรเพิ่มเติมนะคะก็อาจจะตั้งเตือนจากฝั่งนี้ว่าเมื่อครบเวลาจะได้ใส่อินกรีเดียนอะไรเพิ่มเข้าไปในในภาชนะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เนี่ยเมื่อครบเวลาเตายังคงทำงานตามปกติไม่หยุดนะคะ เตาจะทำงานไปเรื่อยๆไม่หยุดแต่ว่าจะมีเสียงเตือนให้ทราบ นะคะ นะคะ ตอนนี้จะได้ยินเสียงเตือน แต่จะเห็นว่าเตาก็ไม่ได้หยุดทำงานนะคะ เตาก็ยังคงทำงานตามปกติ ปิดเสียงเตือนก็คือกดซ้ำนะคะ ก็จะปิดเสียงเตือนไป ส่วนอีกอันนึงก็คือนาฬิกาอันที่สามนะคะ ก็คือเป็นนาฬิกาจับเวลาค่ะ ก็เป็นที่รูปนี้นะคะ ถ้าคุณกด เครื่องก็จะจับเวลาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าบางครั้งคุณอาจจะทำเมนูใหม่ๆ แล้วอยากทราบว่ามันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ นะคะ ก็สามารถกดนาฬิกาจับเวลาได้นะคะ เครื่องก็จะเข้าไปเรื่อยๆ ต้องการหยุดก็คือกดค้างนะคะ เครื่องก็จะยกเลิกให้นะคะเพราะฉะนั้นการใช้ ฟังก์ชันเกี่ยวกับเวลาในเครื่องก็จะมีสามแบบตามนี้ค่ะ อีกอันหนึ่งที่ มีคนถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานหัวเตานะคะ ถามว่าเอ๊ะระหว่างที่ใช้งานเนี่ยเราสามารถจะยก twist pad knob ออกได้ไหมนะคะ การยก twist pad knob สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าเมื่อคุณยก twist pad knob คุณจะเห็นสัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือการยก twist pad knob เนี่ยจะเข้าไปสู่โหมด Whip Function ก็คือฟังก์ชันในการเช็ดนะคะ ในกรณีที่บางทีคุณทำ เอ่อ เครื่องปรุงอะไรหกนะคะ แล้วคุณต้องการจะเช็ดก็สามารถยก twist pad knob ออกได้นะคะ แล้วก็เช็ดได้ แต่ว่าสัญลักษณ์นี้เนี่ยจะ standby โดยที่หัวเตายังทำงานอยู่นะคะ เป็นเวลา สิบ นาที แต่ถ้าเมื่อครบ สิบ นาทีแล้วคุณยังไม่มีหัวเตามาวางเนี่ย เอ่อ เครื่องก็จะปิดนะคะ เครื่องก็จะปิดเอง เนาะ ก็ถ้าจะใช้งานต่อก็นำ twist pad knob มาวาง ระหว่างที่ twist pad knob หายไป นะคะ คุณจะสั่งงานอะไรบนเตาไม่ได้เลยนะคะ จะสั่งกดอะไรก็ไม่ได้ทางนั้นนะคะ จะกดคำสั่งใดๆไม่ได้เลย ยกเว้นปิดเตา นะคะ ค่ะ จะประมาณนี้